วิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่อง อคติสี่ อคติสี่ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกความหมายของคำว่าอคติสี่ได้ สอง บอกพฤติกรรมที่ไม่ควรปฏิบัติในอคติสี่ได้ อคติสี่ อคติ แปลว่า ความลำเอียง หรือความไม่เป็นธรรม บุคคลใดที่ประพฤติตนตามอคติ บุคคลนั้นไม่มีความยุติธรรมในสังคม เป็นผู้ทำลายประโยชน์สุขของตนเองและผู้อื่น เพราะไม่มีใครเคารพเชื่อถือ มีสี่ประการ ดังนี้ หนึ่ง ฉันทาคติ ฉันทาคติ คือ ลำเอียงเพราะรักใคร่ชอบพอกัน เช่น ถ้ามีสิ่งของที่จะต้องแบ่งให้แก่เพื่อนหลายคน ผู้แบ่งก็จะแบ่งให้ผู้ที่ตนชอบหรือรักมากกว่าคนอื่น หรือเลือกของที่ดีกว่าให้กับผู้ที่ตนรักหรือชอบ ลักษณะเช่นนี้เราเรียกว่า ฉันทาคติ สอง โทสาคติ โทสาคติคือ ลำเอียงเพราะความโกรธหรือความชัง เช่น เมื่อมีสิ่งของที่จะแบ่งปัน ก็จะไม่ให้คนที่ตนโกรธ หรือให้น้อยกว่าคนอื่น หรือให้แต่สิ่งของที่ไม่ดี ลักษณะเช่นนี้ เราเรียกว่า โทสาคติ สาม โมหาคติ โมหาคติคือ ลำเอียงเพราะความหลง เช่น การตัดสินใจกระทำสิ่งต่างๆ โดยขาดการพิจารณาไตร่ตรองด้วยปัญญาให้ถ่องแท้ด้วยเหตุผลก่อน ลักษณะเช่นนี้ เราเรียกว่า โมหาคติ สี่ ภยาคติ ภยาคติ คือ ลำเอียงเพราะความกลัว เช่น เมื่อลูกของผู้มีอิทธิพลทำผิด ก็ไม่กล้าลงโทษ เกรงกลัวภัยที่จะมาถึงตน ลักษณะเช่นนี้ เราเรียกว่า ภยาคติ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ